เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG เป็นเป้าหมายการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล แล้วนักเรียนนักศึกษามีความสำคัญกับ SDG อย่างไร การกำหนดทิศทางการพัฒนาของโลกอนาคตไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่เด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ก็มีความสำคัญในการสร้างอนาคตเพื่อตัวเองและคนรอบข้าง อนาคตในวันข้างหน้า จึงควรถูกออกแบบโดยเยาวชนในวันนี้ แล้วอนาคตที่กำลังจะมาถึงควรเป็นอย่างไร คงไม่มีใครอยากที่จะอยู่อาศัยในโลกที่เต็มไปด้วยขยะ มลพิษ และความแออัดของเมือง และตึกรามบ้านช่อง คงไม่มีใครอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียม และความเสื่อมโทรมของสังคม และคงไม่มีใครอยากที่จะพูดคุยกับคนรอบข้างด้วยคำพูดเชิงเสียดสีและสร้างความขัดแย้ง คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เราทุกคนอยากที่จะอาศัยอยู่ในโลกที่สดใสและเต็มไปด้วยความสุข ถึงเวลาแล้วที่เด็กและเยาวชนทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมสร้างโลกในวันข้างหน้าด้วยการลงมือทำ ปรับพฤติกรรมเพื่อสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า โดยเริ่มจากการสร้างค่านิยมในการใช้ซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงผ้าชิคๆตามสไตล์ของตัวเอง แทนการรับถุงพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อ การพกแก้วน้ำ หลอด ช้อนส้อมส่วนตัว เพื่อลดการใช้แก้วน้ำและหลอดพลาสติก ลดละเลิก และงดการแชร์ส่งต่อการล้อเลียน หรือบูลลี่ ด้วยการสร้างวาทกรรมเสียดสีหรือ hate speech และหันมาใส่ใจกับคนรอบข้าง และคนใกล้ตัวให้มากขึ้น ร่วมกันดูแลสังคม ส่งเสริมพฤติกรรมสร้างสรรค์ หยุดให้ค่าพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ที่จะเกิดผลเสีย ถ้าหากส่งต่อแก่เยาวชนรุ่นต่อไป เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรม และเพศ เพื่อสังคมที่เปิดกว้าง และเท่าเทียมอย่างแท้จริง รวมทั้งสร้างค่านิยมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับรูปแบบการใช้ชีวิตให้เป็น Green Lifestyle ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เลิกทำลาย แล้วหันมาสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีแทน เช่น การปลูกต้นไม้ ร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน ลดการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง ปิดน้ำ ปิดไฟ เมื่อไม่ใช้ สร้างนิสัยคัดแยกขยะ เพื่อการจัดการที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้ว เยาวชนรุ่นใหม่ยังเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเกิด โดยการอนุรักษ์ ส่งเสริม และสนับสนุนการใช้สินค้าจากแหล่งชุมชนท้องถิ่น รีวิว แนะนำ บอกต่อ เพื่อผลักดันสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้เป็นที่นิยมในวงกว้างมากขึ้น เพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน รวมถึงนำความรู้ความสามารถที่เยาวชนมี โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยี การนำเสนอสินค้าและบริการผ่านโซเชียลมีเดีย มาช่วยพัฒนาส่งเสริมการขาย ขยายตลาดให้มากยิ่งขึ้น วันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยัง กับการนำพลังในตัวคุณออกมาเพื่อเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่า เริ่มต้นง่ายๆตามสไตล์ที่เป็นคุณ ร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ เพราะเราเชื่อว่าการลงมือทำสิ่งที่ดีเพียงเล็กน้อยไปเรื่อยๆ จะสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปได้ ร่วมแบ่งปันเรื่องราวความยั่งยืนที่คุณได้ลงมือทำแล้วผ่านเว็บไซต์ ประเทศไทยกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา